ขอแสดงความยินดีกับโรงเรียนเวียงเทิงเทิงทำนุประชา คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน นักเรียน ตลอดจนผู้ปกครองที่ให้ความร่วมมือ ส่งผลให้โรงเรียนเวียงเทิงเทิงทำนุประชา ประสบความสำเร็จได้รับการคัดเลือกผลงาน นวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นผลงานประเภท ได้พัฒนาผลงาน เป็นผลงานคลิปวิดีโอที่มีเนื้อหาน่าสนใจ และสามารถเป็นแบบอย่างได้ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ